สวัสดีเด้อ เอฟซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามฮานอย เมื่อวานนี่เป็นจังไดน้อ น้อยก็ได้อยู่ดอกเนาะ ได้สามรอบอยู่พี่น้อง รอบที่สามปกตินี่ได้ตัวเจาะ แต่ว่าเป็นตัวกลับพี่น้อง จาก 30 เป็น 03 เด้อพี่น้องเด้อ คันเข้าตัวเจาะได้ตัวกลับ กลับกันบ่ เข้าตัวเจาะกันแน่บ่ คือเข้าแต่รูด กะคันเข้าแต่รูดกะ แต่ว่าผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ปกติ VIP กับผิดหวังคือกัน บ่เข้า ก็แปลว่าเข้าสองรอบคือเฉพาะกิจกับพิเศษ ก่อนสิมาเบิ่งกะทบทวนย้อนหลังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ 7 กันยายน 2566 เฉพาะกิจกะจับคู่ 38 03 08 23 วิ่ง 38 กลมเด่น 38 รอง 23 สามตัวกะ 338 รูดได้ 8 พี่น้อง รูดเข้า 8 วิ่งเข้า 8 คือได้ 98 อยู่บนพี่น้อง มันนี่กะพิเศษ จับคู่ 45 67 24 52 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 52 สองสามตัวกะ 245 เข้า 4 พี่น้อง เข้ารูด 4 คือได้ 64 เนาะพี่น้องเนาะ 064 ออกบน เข้าติดบน รูดติดบนพี่น้อง ปกติ จับคู่มา 24 05 30 34 วิ่ง 24 กลมเด่น 24 รอง 34 สามตัว 324 เข้าตกจอพี่น้อง เข้า 30 เป็น 03 เนาะพี่น้องเนาะ เป็น 03 ตัวเจาะคือเจาะสี่ตัวนั่นล่ะ สี่คู่นั่นล่ะ ไผมีผู้เจาะบ่ คันมีผู้เจาะก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ก็ VIP จับคู่ 61 97 67 10 วิ่ง 61 กลมเด่น 61 รอง 10 3ตัว061หลุดพี่น้องหลุดคือว่าหลุดไปหนึ่งพี่น้อง เข้า3ถือว่าเดินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอไปได้ผู้ใด เข้ามากะ จอน้ำ หลุดน้ำละพี่น้อง ธรรมดากับว่านาสิปล่อยไปเนาะตัวจอก็ได้นาสิติดตามอยู่ นี่น้อยๆไป พอได้เติมกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เขามาเบิ่งวันที่ ของวันที่8เด้อพี่น้องเด้อของมื้อนี้ล่ะ กำลังทำไทยทำอยู่นี่คือวันที่8ยามมื้อเช้า ตอนเช้าตาเช้าเลยตาเช้ามืด วันที่8ฮานอยเฉพาะกิจ สายแล้วพี่น้อง ออกอากาศแล้ว เขามาเบิ่งหลายๆนี่เด้อพี่น้องเด้อเขามาเชียร์กันหลายๆ เดี๋ยวหลายเดี๋ยวหน่อยอยู่ FC ก็ได้จักไปจังไดเอาเบิ่งกันไปพี่น้องบ่ว่ากันดอก ติดตามกันไป มื้อนี้มีมือเขามือรุดเนาะธรรมดาเนาะ มันเป็น ของรวยไล่วันพี่น้อง เฉพาะกิจจักกู94มื้อนี้งามเด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะกิจงามอีกแล้วมื้อนี้ เฉพาะกิจก็ลุดยากอยู่ดอกพี่น้องตะเก่า สิเป็น น้อยที่เก่งกว่าหมู่30 30 01 90 วิ่ง วิ่ง 94 3ตัว094บ่ได้น้อสิแตก3ตัวจักเทียเนาะ ตรงๆจักเทียเคยแตกมาเทียหนึ่งแล้วพี่น้อง3ตัว254บอกเที่ยวนั้น จำได้อยู่ เที่ยวนั้นน้องท่านเอา3ตัวลง เอาตั้งแต่ตัวล่องจับใส่กันเราไปรูปใส่กัน วิ่ง94กบเด่น94ล่อง90 ว่าแล้วมันฮานอยบ่ว่าลาวฮานอยหรือรัฐบาลเนาะ หลายเสี้ยนหลายสำนักพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเอา สำนักใดดีก็ตามเนาะสำนักใดบ่ดีก็ปล่อยไป พิเศษ มีหลายสำนักมีหลายเซียน นักคำนวณมีแต่เก่งๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปสิคำนวณได้ดีก็กันแน่จักหน่อยท่านล่ะ พิเศษ จับคู่69 FC ผู้ลังคนก็ว่าขอให้95ขอให้เขารูดได้ กับผ่านแล้ว FC ว่า95 70 70 97 97วิ่ง วิ่ง 69 สามตัว769 769วิ่ง6กับ9ผมเด่น69ผมเด่น69แล้วก็ลอง97ปกติ ปกติ จับคู่ 67 67 34 34 12 12 72 72 วิ่ง วิ่ง 72 72 วิ่ง สามตัว สามตัว 676 สามตัวหาพี่น้อง 676 676 สามตัว ตัววิ่ง โอ้ย ตัววิ่งผิดพี่น้องเอ้ย <laughs> วิ่ง 67 ตัวนี้ผิด ตัวนี้ผิดนี่พี่น้อง เอาออกไป เอาไว้พี้ก็ได้ตัววิ่ง เป็นหยังคือจังลืมแต่ฮะนี่ เอาบ่นั่นล่ะพี่น้องนะ เข้าใจเนาะ ตัววิ่งคือตัวกลมเด้อ ฟังให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้บ่เอา ฟังให้จบ เอากลมไปเลย วิ่ง 67 กลม 67 นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ตัวรอง โทษหลายๆ โทษหลายๆ ผิดเอง ผิดเอง ปู่ผิดเอง เขียนผิด ปากไปจังหนึ่ง มือไปจังหนึ่ง ไปจังใดฮะนี่ เอา อย่ามันดอก เบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยามผิดก็ผิด <laughs> เอ้ย มันสิแตกตัวนี้บ่พี่น้อง 72 นี่บ่ ขอไปกัน บ่เห็นบ่ให้เห็น เดี๋ยวพี่น้องสิบ่จำพี่น้องสิเอาไปเล่น ตัววิ่งกับตัวนั่นละพี่น้องเอ้ย6 7นั่นละ ตัวนี้ลบออกไปไม่เห็นนี่ เอาซ้ำนี่พอดอก VIP VIP จับคู่ 90 90 50 50 57 57 70 70วิ่ง วิ่ง 90 3ตัว 790 790 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 ร่อง 70 ร่อง9ร่อง 70 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอเด้อ มันของวันที่8มาแล้วฮานอยมื้อแลงก็รวยกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้วฮานอยวันที่8กันยา วันที่8กันยามาแล้ว8กันยา66เฉพาะกิจพี่น้อง จับคู่ 94 30 01 90วิ่ง 94กลมเด่น94ล่อง90 3ตัว094พิเศษ6 7 95 70 97 69วิ่ง69กลมเด่น69ล่อง97 3ตัว769ปกติ67 34 12 72วิ่งกะ67นั่นล่ะพี่น้องอยู่เทิงนั่นล่ะกลมกะ67ล่อง72 3ตัวกะ6 7 6 7 6 7นี่ละพี่น้อง นั่นเป็นตัวกลับเขียนผิดตั้งตัว3ตัวแต่ว่าเป็น6 7แล้วตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อกลับกันได้อยู่ดอก แล้ววันนี้ก็ VIP 90 50 57 70วิ่ง90กลมเด่น90ล่อง70 3ตัวกะ790เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอไว้จำ เอาว่ามันตัวใดงามตัวใดมักตัวใดนั่นก็จัดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มักอันใดรายการใดเพราะว่ามีเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP มักหมองใดจัดหมองหันพี่น้อง เอาไปล่ำไปรวยสู่กูสู่คน ลำลำรวยๆเด้อเฮงๆปังๆกันหมดสู่กูสู่คนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี